สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะครับ ช่องของจอมโจรป่าไผ่ตามฮอยอีสานครับ มื้อนี้ครับผมสิพามาทดลองอย่างหนึ่งนะครับ ที่มันคลิปมันโด่งดังใน YouTube นะครับ อยากรู้ว่ามันใส่ได้ดีกับพื้นที่ของเขาบ่นะครับ สิ่งนั้นก็คือนะครับ ที่เขาเฮ็ดมานะครับ นี่ครับกระบอกดักปลาซิวครับผม เฮ็ดจากไม้ไผ่บ้านครับ เราเรียบร้อยเฮ็ดเรียบร้อยนะครับเมื่อวานนะครับ ก่อนที่เขาสิไปใส่นะครับเข้าไปเบิ่งวิธีการทำก่อนนะครับ ว่าวิธีการทำที่จังไดนะครับแล้วเข้ามาใส่กันไปครับ มื้อนี้ผมสิพาไปเฮ็ด ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของจอมโจรป่าไผ่ตามฮอยอีสานนะครับ วันนี้ผมสิพามาเฮ็ดตั้งว่าปลาซิวครับ มื้ออื่นสิลองไปใส่เบิ่ง นะครับ ผมกาไว้แล้ว อันนี้ได้บางหนึ่ง นี่สองบาง อันนี้ หนึ่ง สอง สามบางครับ ลองเบิ่งนะครับ นี่ผมกาไว้แล้วสามบางนะครับกาไว้ที่ได้สามบางพอดีนะครับ ลองเบิ่งนะครับเดี๋ยววิธีการเฮ็ดนะครับเดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ อันนี้เลื่อยก่อน โอเคครับ หลังจากที่ให้กระบอกแล้วครับอันนี้ผมเฮ็ดมาจาก YouTube ครับ เราไปลองกันพรุ่งนี้นะครับลองเหมือนเอิญมาสิมาประมาณนะครับ วิธีกระบอกครับ ที่จังซี่นะครับ ผมบอกไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่ที่ผมไปตัดมาจากบาดมูนะครับ เอามาตัดนะครับ มาแวงนะครับ ผมเอาประมาณคืบหนึ่งครับนี่ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ตามมาคืบหนึ่งแล้วก็จอนะครับ อันนี้เป็นที่รัดถุงครับนี่ ลองครับต้องลองบ่ลองบ่รู้ครับ ว่าใส่ได้ผลจริงในที่ของเราหรือไม่นะครับ อันนี้รถไฟเรียบร้อยครับผมรถไฟเรียบร้อยจะเป็นลักษณะนี้ครับ โอเคเรามาเบิ่งวิธีการประกอบครับ ในคลิปนะครับ เขาสิใส่ถุงบางนะครับในถุงบางนะครับ อันนี้ผมใส่ถุงแข็งนะครับ ถุงไงนะครับพอสมควรนะครับวิธีการนะครับ เอากระบอกนี้เราเทียบเรียบร้อยนะครับเสียบไปนี่นะครับ เสียบไปนี่นะครับเสียบแบบนี้นะครับเสียบแบบนี้ แล้วก็เอายางรัดครับผมยางหนังยางไปเลยรัดครับ ที่เขาบากไว้ตรงนี้คือว่าเขาไว้รัดยางครับบ่ให้มันหลุดนะครับ รัดไปเลย ตามที่เรากระแตนะครับบอจำกัดครับ บอจำกัดครับว่าสี นำไปได้นะครับ บอจำกัดว่าสีจากรอบนะครับ แล้วก็ใส่มีดครับ นี่มีด อันนี้ผมสาธิตจะเป็นกันนึงนะครับเพราะว่ามีดเวลาสี่อันนะครับจะไปลอกมืออื่นสี่อันนะครับ เรียบร้อยนะครับ จอครับอันนี้ จอ ปึ๊บสี่ครับนี่ จอสี่อันพ่อ เขาบอกให้จอสี่พวกโอ้ยต้องจอสี่มั้งครับว่าสิมานประมาณครับ กลัวมือขึ้นสิรอบสิมานสิมานบ่ เอาผิดทางอีกเบิดข้างสิว่า นี่ครับโอเคนี่ มันจะได้ประมาณนี้ครับนี่ บอกว่าไปซี่คุยเดียวนั่นนี่แหละปั๊บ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 นี่ครับ วิธีเก็บครับมัน ลืมบอกไปแล้วนะครับมันมีหมองใส่เงี้ยนะครับผมเกิดไงนิดนึงครับ บักไงเลยผมว่าสิ เป็นนั่งร่องไปเลย นี่ครับใส่เงี้ยตรงนี้นะครับ เหยื่อที่เขาบอกมาเป็นกะปิกับ ข้าวสวยนะครับข้าวเจ้าหนึ่งมันเอาหุงมันเท่านั้น ผสมกับกะปิเทะเหนียวๆเลยแล้วก็ท่าตรงนี้ครับ ถ้าไปลองบางอื่นมันสิมาลงมันนะครับ วิธีเก็บครับ หลังจากที่เราใส่เกลือเขากลับด้านครับกลับด้านมากดึงครับคุณ ดึง นะครับ นี่เฮ็ดทั้งที่ยังโอเคครับโอเคไปจบกันอันตราย ครับ เรามีจำได้เฮ็ดตอนที่กันอะไร นี่ครับโอเคงานแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้จึ๊ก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  นี่ลงมาแบบ นี่ครับ นี่พับครับไปพับเพราะว่าถุงเขาแข็งครับถุงเขาแข็งมันถุงเขามันอ่อนครับอันที่พับง่ายนิดนึงครับ นี่ใส่ไว้แล้วก็พับเข้าไป นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ เฮ็ดง่ายๆเลยพับพับเรียบ อาจจะบ่เรียบตรงไหนครับเพราะถุงมันแข็งพับยากครับ เราพับลงมาครับ เอามาใส่นี้นะครับกลับไป กลับไปครับแล้วก็พันมัน พันครับพันรอบเลย คือพันรอบครับพันรอบไป นี่ พันรอบไปปึ๊บปึ๊บง่ายเลย นี่อย่างที่นะครับ กระบอกไงครับให้กระบอกไง แล้วก็สุดท้ายครับ คีระบอลสี่นะครับ หนังยางมัดครับผม มัดไป นี่แค่นี้พอนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเบิร์นมาลองใส่เบิร์นนะครับโอเคครับนี่เดี๋ยวเห็ดไว้ด้วยแล้วนี่เห็นไหม นี่ครับ ผมจะไปหาอันครับนี่นี่เห็ดโอ้โดนกระโดนครับนี่ งามเนี่ยบ่งามเนี่ยแล้วเตี้ยครับเพราะว่าถุงมันแข็งนะครับ มีรุ่นน้อยสองอันรุ่นใหญ่สามครับ นี่ให้เบิ่งเลยนี่ครับ โอเคครับเราติดตามมือ ผลงานมือมันสีได้บ่นะครับ กระบอกดักปลาซิวไปลุ้นกันพรุ่งนี้ลุยครับ จะสั้นแล้วครับผมวิธีการเฮ็ดนะครับ เหยื่อกับสีมี เข่าสวยนะครับกับกะปิผสมกันเท่านั้นนะครับเหยื่อนะครับ โอเคนะครับผม ในเมื่อเข้ามาดูวิธีการเฮ็ดกระบอกนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ากับมาเบิ่งวิธีการใส่ได้เลยนะครับผมผมจะพาไปจวดนะครับ ผมอ้อยไว้แล้วหาจุดนะครับ โอเคไปติดตามครับผม เอายางออกแล้วก็พันออก นะครับขี้ออกมาขี้ถุงมา โอ้เรามาลองกันเรามาลองกัน ไม่ใช่นี่หรอมาจุ่มเลย มันคว้างไหนครับมันจุ่ม เดี๋ยว ลองใส่เบิ้ง นะครับ นี่ครับจุ่มนี่ละนะครับ เก็บจุ่มเลยนะครับโอเค มาดูวิธีการครับผม นี่คือเหยื่อเขานะครับกะปิกับเขาผสมกันด้วยนะครับ วิธีการนะครับ ปั้นสักหน่อยครับ ที่ทำไม่ได้หาปั้นครับเพราะว่าพีมาหา ปั้นมาเลยนะครับ หอมเลยครับ ปันอย่างนี้ประมาณนี้ครับ พี่กันครับ เดี๋ยว มา ทาเอาน้ำผมมันท่าหน่อยครับน้ำบัวเนี่ยท่า มันไม่กิน โอเค นะเอามาใส่เลย นะครับเหยื่อเขาใส่นี่นี่เลย นะครับเหยื่อเขาแล้วก็ เขาจะบอกท่าครับท่ามันเหนียว เก็บเหนียวท่านั่นคือบอกเลยนะครับ ทาไปเลยนะครับทา ทั่วๆครับทาทั่วๆนะครับทาทั่วๆละเลงเข้าไปเลยนะครับมันทั่วๆบอกน้ำ ครับทาไป ทาลงไป ทาลงไป นะครับทาไปเลยถั่วมันได้กินครับมันได้กิน นี่ครับเขาจะบอกให้ทาสิ เขาละเอียดเลยทางไป ทางไปมันติดปากครับ หลังไปเขาก็ละเลงเลย นี่ครับ เดี๋ยวก็จะไปกินในทามันจะไปกินในบ่องนี่ครับมันกินในร่องนี่แหละ เดี๋ยวก็จะดันขึ้นไปเรื่องนี้นะครับนี่ โอเคเดี๋ยวจุ่มน้ำไปก่อน ติดมือ ติดมือครับติดมือครับน้ำลูบออก มันแน่นๆครับลูบแน่นๆเราต้องใส่ไปด่วนนะครับเพราะเขาสิไปเราเบ็ดตัวเราเบ็ดฐานช่วงเวลา แล้วเขาก็เนียนมันครับ นี่ โอเคแล้วก็ ลูกเอาบอลครับ ลูกเอาบอลกันหน่อย ทุกคน ลูกบอลหน่อยครับ เดี๋ยวมันก็เขาไปกินครับ โอเคครับได้ที่แล้วครับ ทุบนะครับเสียบลงไป นี่เสียบลงไปครับเสียบให้มันจุ่มเนี่ยให้มันเห็นตะปากเนี่ยครับ เสียบ ลงไป โอเคเสียบลงไปแล้ว บาดนี้เขาก็เอาน้ำใส่ครับจังหน่อย รอไปที่ไว้ นี่ท่านี้พ่อ บาดนี้เขากับเป้าครับนี่ เวลา โอเค ถึงพวกว่านพ่อครับมันสิรุด เดี๋ยวรู้ดิเดี๋ยวมาติ่งด้วย โอเคมัดไม่หมด มัดครับมันเข้ามัดมัดเลย อ๋อ ไว้ โอเคนี่ครับ นี่ ทำนี้ก็ได้แล้วครับหลังหนึ่ง นี่ครับนี่ เห็นแล้วหลังหนึ่ง สำนี้ครับโอเคเดี๋ยวมา ไปเดี๋ยวผมขอใส่มันเดียวครับเดี๋ยวมันคลิปมันยาว เดี๋ยวไปติดตามครับ มาติดตามครับมาติดตาม โอ้ขาอยู่เครื่องมือครับ ผู้สิติด ป่าเริ่มมาแล้วครับป่าเริ่มซัวแล้วเซอร์ซ้อมงที่ห้องนั้นครับเห็นไหมครับ ในกล้องอาจจะว่านั่นไปได้เห็นป่ะนะมันปลาขาวครับนะ ครับปลาขาวเห็นป่ะ นี่ครับมันปลาขาวมัน ขาวไปแบบนี้ครับ <coughs> มาซัวกันครับมาซัวแล้ว มาซัวเพื่อสิเขาทุ่งแล้วครับ เดี๋ยวผมว่าแล้วมันก็ดังตับตับตับนั่นครับเห็นป่ะ นั่นครับ ปลาเขาแล้วปลาเขาแล้ว โอ้เขาปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ย มันก็ยังตัวนี้อยู่นะครับซัวมันซัวครับมันซัว มันซัวถุงเลยครับมันซัวถุงขาวปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ครับนี่เห็นป่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะครับ ผมน่ะซัวเต็มเลยครับปลาขาวก็เต็มนะครับปลาขาวโอ้สูตรนี่ โอ้ นะครับ ส่งของจอมโจรไปทางอีสานครับในการมานะครับมาทดลองครับจริงหรือไม่นะครับ จอมโจรมาภัยจอมโจรมาประทับอีสานครับช่วงจริงหรือไม่นะครับ เราก็นำสิ่งประดิษฐ์ที่ YouTube นะครับที่เขาเห็นนะครับมาทดลองว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ โอ้สูตรนี้ได้ผลครับสูตรนี้ได้ผลเกินคาดครับ ได้มกแท้ครับได้มกแท้นะครับ สังเกตลวดนะเห็นว่านะโอ้ปลาขาวปลาซิ่วเลยครับ แต่น้ำรู้สึกว่าเขาสิใส่ในหันรู้สึกว่าสีหน่อยครับโอ้ปลาขาวปุ๊บปุ๊บครับปลาขาวเริ่มปุ๊บปุ๊บอยู่เห็นว่าปุ่นเห็นว่าดินแล้วครับดินละ นี่ครับ ดินละดินละ โอ้ถุงนี้ใส่ได้ครับถุงนี้ใส่ได้ เต็มเลยครับเต็มเลยเต็มเลย อยู่ข้างใต้ก็เต็มน้ำครับข้างในก็เต็ม เดี๋ยวลวกครับปล่อยไปหน่อยครับเดี๋ยวเขามาคอยมาติดตามตัวไปครับ ตอนเก็บปูภาษีหลังนี้ภาษีจ้วอู้เขาไม่รับเขาไม่เลี้ยวดีไม่พี่น้องเก็บบางอย่างเขาก่อน
สุดยอด
ของเขาเราเบ็ดเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ ของเขาเราเบ็ดนี่แหละแป๊บนึงครับ มาพี่น้องเก็บไปเบิ้ง มีตัวเนาะ มีตัววะ โอ้เงียบยิบพี่น้องฟังแบบ ผมมีครับพี่น้อง มีตัวเลย เงียบยิบว้าวไป ในคว้างครับพี่น้อง นี่ฮะในคว้าง โอ้แดดร้อนพี่น้องเอ้ย หลังนี้ มีตัวครับพี่น้องมีตัว นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บให้เบิ่ง ชึบชึบเก็บเก็บเก็บ โอ้ปากหัวเลยพี่น้อง เดี๋ยวดูพี่น้อง จะล้างก่อนเด้อ ดีๆอ่ะปลาเรารู้ดี เนี่ยเขาก็เอาออกของเขา ไว้อย่างพี่น้อง ร้อนได้ ร้อนคุณเงี้ยเขามันยังบุคุณเงี้ยเขาไปไหนอยู่ ปลาทุ่ง บุคุณเงี้ยเขา ล้างดีพี่น้อง ดี ไปครับดีละ โอ้เสียจีได้พี่น้องเลย เวลาเป็นชั่วโมง หนึ่งสองชั่วโมงที่ยังเข้าใจเลย นี่พี่น้อง สามตัวพี่น้อง นี่ครับ พี่น้อง โอ้ยนี่ครับ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมเทให้เบิ่งเทน้ำมาก่อน นี่อย่างนั้น นี่แหละ มาพี่น้อง หลังนี้มันต้องมาดีพี่น้องฟูๆก็สิเข้าดี ต้องมันฟูๆพี่น้องก็สิเข้าดีถ้าแต่มันบ่ฟูมันบ่เข้าดี เที่ยงเอาก่อน นี่โอ้ปลาเข้าไปแล้วนี่ พี่น้องไปเที่ยวตัวหนึ่ง เที่ยวตัวหนึ่ง แมงพวกมาจากวาดีพี่น้องเอ้ย เขาดีครับปลา นี่พี่น้อง นี่ครับ เห็นมั้ยเนาะ กล้องเห็นมั้ยเนาะครับ4 ตัวครับ5 ตัว4 ตัวครับ5 ตัวครับไปซิ่ว เก็บครับพี่น้อง โอ้ได้หมกอยู่ ไปต่อครับพี่น้องล้างกัน ไข่แม่เขาเลย นี่ครับ ดินดาวอยู่เนี่ย พี่น้อง โอ้หลายหลังนี้ หลังนี้หลายครับพี่น้องใส่เงี้ยหมดแล้ว เก็บมาครับพี่น้องเก็บนึงครับ เจ็บเจ็บ หาให้หน่อย โอ้ หมานอยู่พี่น้อง นี่ นี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ ตะเพียนหางแดง เดี๋ยว แกะก่อนครับ แกะก่อน แกะก่อน หมานอยู่ หมานอยู่ นี่ นี่ โอ้ ออกซับ ล่างอีกแล้ว ออกมาที่เฉย นี่น้องเด้อ แกะก่อน แกะก่อนพี่น้องเด้อ ล้างก่อน โอ้ ไม่รู้ ไม่รู้ พูดหลายตัวเป็น ไม่เอาไปทางเก่าเว้ย เดี๋ยวเนาะ ล้างคู่ก่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้ ปลาขาว งามๆ ครับพี่น้อง สุดยอดครับ โอเค ยัง โอ้ มาเข้าตอนทำ ไป ตัวพี่น้อง หลังต่อไป อู้ เหี่ยแตกกันละ อู้ มันไกลโพดครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเก็บให้เบิ่งแล้วกัน ไกลโพด เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่ครับพี่น้อง หลังแรกก่อน นี่ครับ โอ้ หลังนี้มีสี่ห้าตัวพี่น้อง ขาวล้วนๆ ครับ โอ้ นี่เห็นไหม นี่พี่น้อง ขาวล้วนๆ โอ้ งาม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  เก็บครับพี่น้อง อีกหลังนี้ครับพี่น้อง หลังนี้หลายงูเลยพี่น้อง พุ้นนะ โอ้ พุ้นนะ มันป่าดีครับพี่น้อง โอ้ สุดๆ ครับ อุ้ย นี่พี่น้อง โอ้ พุ้นนะ แม่งพวกก็จะว่าดีครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ โอ้ สูตรนี้ไหม หลายที่หลายๆ บอก นี่เวทอาหารนะครับพี่น้อง ใส่ในคลอง โอ้ หลังนี้ที่หลายงูพี่น้องเอ้ย มาครับหลังนี้ ดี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  ดูดู โอ้